แต่ว่าในช่วงวิกฤตของน้ำท่วมค่ะเราก็ยังเห็นน้ำใจของชาวไทยและก็แนวคิดของการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะอย่างเช่นการทำร่มบินค่ะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่สุโขทัยนะคะหลายท่านค่ะที่ตามข่าวก็จะเห็นภาพน้ำท่วมหนักค่ะกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากแล้วก็ไหลแรงนะคะแต่ว่ามีทีมอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งค่ะทำร่มบินให้ความช่วยเหลือทางอากาศนะคะแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงในการบินก็ตามค่ะแต่ว่าพวกเขาก็รู้สึกยินดีและก็ภูมิใจนะคะที่เสียสละแล้วก็ยินดีที่จะนำอาหารเนี่ยไปมอบให้กับผู้ประสบภัยให้ถึงมือให้สามารถกินอิ่มแต่ละวันด้วยนะคะคุณวสันต์ปัญญาเรือนไปติดตามภารกิจนี้กันค่ะ
ครับคุณเชอสารครับปัญหาน้ำท่วมที่เผชิญอยู่ในขณะนี้นั้นค่อนข้างที่ขยายเป็นวงกว้างนะครับและมีประชาชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้จำนวนมากหนึ่งในภารกิจที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือภารกิจของทีมร่มบินจังหวัดสุโขทัยที่เข้าไปหย่อนอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ยากจะเข้าถึงครับ วินาทีที่ชาวบ้านได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของพารามอเตอร์หรือร่มบินที่บินอยู่เหนือท้องฟ้าชาวบ้านจะออกจากบ้านเพื่อมารอรับอาหารและน้ำดื่ม โดยทีมร่มบินจะหย่อนอาหารให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัย โดยเฉพาะพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงไหลแรง เรือไม่สามารถสัญจรเข้าไปได้ หนึ่งในนักบินร่มบินระบุว่าปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง พื้นที่ที่น้ำท่วมสูงชาวบ้านยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ โดยเฉพาะอาหารและน้ำดื่มที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต การช่วยเหลือทางอากาศก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านได้
น้ำมันลึกมากอะไรอย่างเงี้ยครับแบบน้ำเชี่ยวแบบทางเข้าไปเรือเข้าไปยากหรือว่าออฟรถไปไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะไปถึงแต่ช้าหน่อยครับแต่คือทางเนี้ยมันไปทางอากาศมันก็เราช่วยอะไรได้เราช่วยไปก่อน คือมันไปปุ๊บเราเห็นขอความช่วยเหลือเหมือนเรือแบบยกมือหรืออะไรเราก็สามารถทิ้งเสบียงได้เลยครับประมาณนี้
การเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์ก่อนแพ็คอาหารบรรจุให้ได้มากที่สุดเพื่อนำไปหย่อนให้กับชาวบ้าน คือภารกิจหลักของทีมร่มบินในทุกๆวันที่ได้รับการร้องขอจากชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านได้รับอาหารอย่างทั่วถึงก็สร้างความภูมิใจไม่น้อยให้กับทีมร่มบิน แม้การบินแต่ละครั้งจะเสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าน้ำมัน รวมไปถึงค่าเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
มันจุกที่ใจเนาะจุกที่อก นะครับ เพราะว่า ในนั้น จะมีน้องนักบินอยู่คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วยแล้วก็ออกไปได้เหมือนกัน โทรมาประสานเรา เราก็เลยให้น้องคนนั้นคอย ชี้เป้า และคอยบอกชาวบ้านในนั้นในหมู่บ้านนั้น70หลังคาเรือนนั่นแหละ ครับเขาก็จะออกมา รอรับเพราะเห็นร่มบินแบบโอ้เขาดีใจมาก ครับเขาดีใจมากเด็กๆผู้ใหญ่ดีใจกันมากครับ
การจะไปหา ส่งความช่วยเหลือไปยังชาวบ้านหรือผู้ที่รับประสบอุทกภัยซึ่งอยู่ในบริเวณที่ ห่างไกลจากถนนเส้นหลัก มีน้ำเชี่ยวซึ่ง เรือเนี่ยชาวบ้านก็อย่างเก่งก็มีแค่เรือพายเล็กๆไว้ประจำบ้านใช่ไหมฮะแต่ว่า พอน้ำท่วมขนาดนี้เนี่ยกระแสน้ำจะแรง เขาก็ไม่สามารถจะพายออกมาขอความช่วยเหลือหรือ ขนเสบียงอาหารได้
สำหรับภารกิจบินหย่อนอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของทีมร่มบินสุโขทัยสกาย ทีมร่มบินบูรพาพิษณุโลก และสมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือ ถือเป็นครั้งแรกในการช่วยเหลือทางอากาศที่สามารถนำอาหารไปแจกจ่ายได้อย่างทั่วถึง และสามารถบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่เรือไม่สามารถเข้าไปได้หลายร้อยหลังคาเรือน
โอ้นะคะเท่มากๆเลยค่ะก็ถือว่าเป็นมิตรจิตมิตรใจของชาวไทยนะคะที่ช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อนแบบนี้ด้วยนะคะก็บอกว่าบินแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า10,000แต่ว่าก็ภูมิใจที่ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ